สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางฮานอยวันนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน หก ปี หกห้า ก่อนไปชมของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เราจะมาสรุปผลของวันที่ ยี่สิบหก กันอีกหนึ่งครั้งครับ ก็คำเตือนนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางครับผม มีเข้ามีหลุดเนาะ แต่วันนี้เป็นวันที่มา มาดูกันว่ามันเป็นยังไง <laughs> จากหลังจากที่เข้าบนล่างมา อ่าสามน้อยเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างมาสามน้อยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เนาะ ยี่สิบหก เชฟหนุ่มคิดในใจว่า มัน ต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลย เอามาดูกันครับ วันที่ ยี่สิบหก ของวันอาทิตย์นะครับ เชฟหนุ่มให้ไปที่เด่น หนึ่ง สี่ หก แปด รอบเฉพาะกิจออก ห้า เก้า เก้า กับ หก สอง หก สอง ดูดิ เชฟหนุ่ม หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง ไม่ถึง ศูนย์ ไม่ถึง เข้าแต่หกตัวเดียว ดูแต้มเดียวนะ มันเป็นอย่างเงี้ยนะ ส่วน เก้าเก้า นี้ ไม่เข้านะครับ เก้าเก้า มีแต่แปดแปดดูดิ มันเบิ้ลจริงๆ อย่างที่เชฟหนุ่มว่าเลย วันก่อนมันไม่เบิ้ล วันนี้ไอ้มาวันเมื่อวานเบิ้ล พอมาวันที่ อ่า รอบพิเศษออก สองศูนย์สาม กับ สามเก้า สามเก้าเก้าสาม เชฟหนุ่มมีแต่สี่เก้า มีแต่ อ่า สามแปด ผิดอย่างละแต้ม ส่วน สองศูนย์สาม มันก็มี หนึ่งสาม อืม มัน มันผิดไปอย่างละแต้มจริงๆเลยเนาะ ก็ตัวนี้ก็ ตายครับ ไม่เข้าสักตัวเลยตัวเด่นวันนี้ ส่วนรอบ อ่า ปกติออก เก้าเจ็ดศูนย์ กับ สองสอง สองสอง ไม่มี มีแต่หนึ่งหนึ่ง ไม่เข้า ส่วนรอบ อ่า ไอ้ส่วนสามตัว เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ไม่มี อันนี้ก็ตาย มีแต่ แปดศูนย์ หกศูนย์ ข้าม เจ็ดศูนย์ ไปได้ยังไง หกศูนย์ มี สี่หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ไม่มี ตายครับ ส่วนรอบ อ่า วี ไอ พี หกห้าเก้า กับ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ มี ไม่มี มีแต่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ สี่ศูนย์ ไม่มี ไม่เข้าครับ เข้าแต่สี่ตัวเดียว ส่วนรอบ อ่า ชุด สามตัวบนก็ หกห้าเก้า ห้าเก้าเก้าห้า มีแต่ ห้าแปดแปดห้า สี่เก้าเก้าสี่ เข้าเฉพาะ มาแต่หกข้างหน้า ไม่มีประโยชน์เลยวันนี้ วิ่งรูดที่หก มาแค่วิ่งรูดที่หกตัวเดียวครับวันนี้ อย่างอื่นทำอะไรไม่ได้เลยไม่เข้าตายสนิทยกลัง เป็นครั้งที่สองหลังจากทำคลิปมาประมาณสามเดือนกับ อ่ายี่สิบวันเกือบยี่สิบวันละสามเดือนประมาณสามเดือนสิบแปดวันเนาะ รอบนี้เป็นรอบที่สองที่ตายเลย สนิท ก็ถือว่า ก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่ว่าใช้ได้อยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่งตายเพิ่งตายยกลัง ปกติไม่เข้าตัวกลับก็ต้องเข้าตัวตรง แต่วันนี้ตายสนิทยกลังเลยไม่เป็นไรครับต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วย ที่ ไม่เข้าเนาะมาครับมันมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วมาตามต่อของวันนี้เลย วันนี้ขอให้ปังๆครับขอให้เข้าสามตัว หลังจากที่ ตายยกลังมาแล้วเดี๋ยวเชฟหนุ่ม สักครู่นะครับ มาครับตามต่อของวันนี้วันที่ เอ่อ ยี่สิบ เจ็ด ขอให้เข้าเฮงๆแล้วกันวันนี้มาครับ ตัวเด่นตัวแรกมาที่เด่นที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เจ็ด แล้วก็เก้านะครับ วิ่งลูดวันนี้ วิ่งลูดที่ศูนย์นะครับผม มาครับวันนี้ขอให้แตกขอให้เฮงขอให้ปังแล้วกัน หลังจากเมื่อวานคนเข้ามาดูพันกว่า คนเข้ามาดูพันกว่าคนเนาะก็ถือว่าโอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แต่เชฟหนุ่มก็ต้องขออภัยที่ทำให้ผิดหวังนะแต่ก็เป็นสูตรคิดคำนวณครับไม่ฝืนสูตรไม่ได้ อ่าก็จะเป็นศูนย์ก็จะเป็นศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ศูนย์ เก้านะครับ ส่วนสองก็จะเป็นสอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด แล้วก็สอง เก้านะครับ ส่วนเจ็ด เจ็ดก็จะเป็น เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สามแหมเดี๋ยวก็งานงอกอีก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า แล้วก็เจ็ด เก้านะครับ ส่วน เก้าก็จะเป็น เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้า ห้า แล้วก็ เก้า หก สี่ชุดเด่นครับ คู่เบิ้ลเมื่อวานเบิ้ลสองรอบเนาะเมื่อวานเบิ้ลเก้าเก้ากับสองสองวัน วันนี้ที่หนุ่มก็ตัวเด่นเอาตัวเด่นมาจับเป็นคู่เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ สองสอง เจ็ดเจ็ดแล้วก็เก้าเก้านะครับ เมื่อวานเก้าเก้าเบิ้ล ชุดสามตัวก่อนวันนี้จัดไปก่อนสามตัวชุดสามตัว จัดไปที่ เจ็ดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้า เก้าอะไรดี เก้า เก้าศูนย์ สาม แล้วก็ สอง ศูนย์ สองศูนย์ เจ็ด อ่ะจัดไปครับ ส่วนชุดอ่า คู่เน้นให้วันนี้ก็จะเห็นที่ศูนย์เก้า สองเก้า เจ็ดห้า แล้วก็ เก้าห้านะครับวันนี้ ส่วนชุดเบิ้ลวันนี้จะเบิ้ลต่อเนื่องไหมถ้าเบิ้ลก็น่าจะเป็นที่ เจ็ดเจ็ดเนาะเดี๋ยวเชฟหนุ่มชอบอันนี้ความชอบส่วนตัวนะครับ ใครไม่ชอบก็ จับคู่เอาเองเอาตัวเด่นมาจับคู่ครับวิ่งลู่ที่ศูนย์นะครับ โอเคครับวันนี้ขอให้แตกขอให้เฮงขอให้ปังชดเชยเมื่อวานนะครับ คลิปนี้ก็ขอให้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม